มา ต่อ มา นี่ เดี๋ยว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 อะไรอะ อะไรอะเขาพิมพ์อะไร เดี๋ยวนะ งั้นหนึ่งวีหนึ่งโอเค ได้ ได้งั้น เอานี่มา มาไหม มา ไม่ เฮ้ย อะไรอ่ะ มายุ่งทำไม ฮะ มายุ่งทำไม อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งเรื่องชาวบ้านได้ไหมฮะ เฮ้ย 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 เอาเอาผมตายก่อน โอเค อยู่ตรงไหนวะน่ะ อยู่ตรงไหนอะ นู่นอะ ทางไหนวะที่มันเขา เขาหนึ่งหนึ่งเมื่อกี้อ๋อทางนู้น ไม่ใช่ทางไหนอ๋อทางนี้ คนตายหมดเลยเหรอ นู่นอยู่นู่น โอ้โห อะไรอ่ะนั่นโอ้โหลำแสงพิฆาต อะไรอ่ะ ฮ่า จืม ชื่มไหนมา มา มาดิ มาดิเอา มาดิ มาสิ เออ ช่างมาเถอะมา มาสู้กันดิเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นเออไปทุกคน <coughs> ไปที่หนึ่งวีหนึ่งผมแค้นจริงๆ มา ถ้าผมหนึ่งหนึ่งชนะ ก็จะชนะ คลิปนี้จะจบในการหนึ่งหนึ่งรอบนี้นะครับ คลิป คลิปนี้จบในการหนึ่งหนึ่ง เอาเอาตัวที่ชอบเล่นมาเหรอ แล้วตัวที่โกย ตัวที่ผมแพ้ทางแบบสุดๆซะด้วยอ่ะ คือไม่ชอบเลยอ่ะเก่งกับคนที่ใช้ตัวนี้อ่ะ มันคือมันโกงเกินอ่ะสำหรับผมนะ เอ่อใครรู้วิธีรับมือกับไอตัวโซนิกเนี่ย คอมเมนต์บอกเลยนะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมแพ้แน่ถ้าเลยเอาตัวโซนิกนี่มาเล่นนะนะ damage แม่งเข้าแค่ทีเดียวเนี่ย โอ้โห หยุดเลย หยุดเลย damage แม่งเข้าทีเดียว รู้เลย skill ไหนที่ผมจะเอาชีวิตรอดจากไอโซนิกนี่ได้ แม่งมีแต่ skill เดียวที่จะทำ damage ใส่โซนิกโอ้โอ้โอ้ แต่แม่ง skill ที่ จะทำ damage ใส่โซนิกสำหรับผมตอนนี้มัน อันนี้ไงเห็นไหม อย่างนี้ตลอดเลยเอาไป ก็คือ skill เมื่อกี้ เนี่ย skill ระยะใกล้แม่งใช้ไม่ได้เลย โดยเฉพาะ skill เปิด combo นะครับ เฮ้ย ulti ก็ไม่มา เอาไป เอา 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 แตก สบายใจเนาะ เออ เฮ้ย ขอเปิด combo หน่อยเฮ้อ เอาเฮ้ย เกิด เกิดอะไรคือโอ้โหแม่งแม่งเอ้ยเลย แตกแน่แตกแน่แบบนี้ไม่เงยโอ้ พอเลย แบบนี้คือพอเลย นั่นไง โอเคนะครับงั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นไงบ้างนะครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับและใครที่รู้วิธีต่อต้านโซนิกโดยใช้กระบองเหล็กนะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับสวัสดีครับ